กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย พุทธศักราช 2564 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อใช้เป็นกรอบและทิศทางในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือ เพื่อให้กระบวนการนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยฝึกฝนให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเอง ทั้งทางด้านทักษะภาษาไทยได้ครบ 5 สาระ ได้แก่ ด้านการอ่าน การเขียน การฟัง การดูและการพูด วรรณคดีและวรรณกรรม โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ ครูจัดทำสื่อและใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเข้าใจเนื้อหา เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมการประกวดทักษะต่างๆ ทางด้านภาษาไทย เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะทางด้านภาษาไทย มีความสนุกสนานในการเรียน และมีเจตคติที่ดีต่อรายวิชาภาษาไทย ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ สามารถอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ไขปัญหา มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเพิ่มขึ้น ทั้งในระดับสถานศึกษาและในระดับประเทศ
เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงเพ็ญพิชายสวุฒิและเด็กหญิงปิยนุชเรือนคำใจ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ โครงงานภาษาไทยเรื่องสื่อการสอนคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย
ที่มาและความสำคัญสังคมไทยมีวัฒนธรรมในการแบ่งลำดับทางสังคม เช่น พระมหากษัตริย์ ลำดับทางราชวงศ์ และพระสงฆ์ ซึ่งการใช้ภาษาคำศัพท์เฉพาะและคำพูดนั้น ถือเป็นสิ่งสำคัญ คณะผู้จัดทำจึงได้จัดทำโครงงานเรื่องคำราชาศัพท์ เพื่อให้สามารถเข้าใจและใช้คำราชาศัพท์ได้อย่างถูกต้อง
ประสงค์ของการศึกษาค้นคว้า 1. เพื่อรวบรวมเผยแพร่คำราชาศัพท์หมวดร่างกาย 2. เพื่อศึกษาความหมายคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย 3. เพื่อจัดทำสื่อการสอนคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย
อุปกรณ์และวิธีการศึกษา วัสดุอุปกรณ์ด้านเนื้อหา 1. หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. หนังสือพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 3. อินเทอร์เน็ต 4. คอมพิวเตอร์ วัสดุอุปกรณ์ด้านการประดิษฐ์สื่อ 1. ปากกา ยางลบ ดินสอ ไม้บรรทัด 2. กระดาษแข็ง 3. สันกาว ผลการศึกษาค้นคว้า จากการศึกษาคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย จากหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พบคำราชาศัพท์ทั้งหมด 46 คำ ตัวอย่างเช่น พระเกศา แปลว่าผม พระรากขวัญ แปลว่าไหปลาร้า พระนลาฏแปลว่าหน้าผาก พระขนอง แปลว่าหลัง พระองคุลี แปลว่านิ้วมือ พระอังสะ แปลว่าบ่า เป็นต้น วิธีการศึกษาค้นคว้า 1. รวบรวมคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย จากหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. หาความหมายของคำราชาศัพท์ที่ค้นคว้ามา 3. บันทึกข้อมูล 4. นำข้อมูลที่ได้มาศึกษาและจัดทำเป็นสื่อการสอน
ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ได้รู้จักคำและความหมายของคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย
2. ได้สื่อการสอนคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย
วิธีการใช้สื่อบันไดงู ผู้เล่นทอยลูกเต๋า แล้วเดินไปตามช่องที่กำหนดไว้ ตามแต้มบนลูกเต๋า หากตกช่องบันไดให้ขึ้นไปให้สุดบันได หากตกช่องที่มีงู ให้ลงจากปากงูไปยังหางงู หากตกช่องที่มีคำราชาศัพท์อยู่ ให้อ่านคำราชาศัพท์และบอกความหมาย หากตอบได้ถูกต้องจะได้เดินขึ้นบันไดต่อไป ผลัดกันทำเช่นนี้จนกว่าจะถึงเส้นชัย
พระดัชนี แปลว่านิ้วชี้
พระเนตร แปลว่าตา
ต่อไปพระทน ฟัน ฟัน พระศอ คอ พระนาภี ท้อง และพระปรางค์ แก้ม